สวัสดี เธอใช่หรือเปล่าจ๊ะ ฉันชื่อโรบินนะ เป็นช่างไม้ประจำหมู่บ้านนี้ นายกเทศมนตรีเลวิสส่งฉันมา ให้พาเธอไปส่งที่บ้าน ตอนนี้ก็คงรออยู่ที่นั่นแล้ว หยิบของแล้วไปกันเถอะ ฟาร์มอยู่ทางขวานี่เอง เดินตามฉันมาแล้วกันนะ นี่แหละคือ นู่นน่ะเหรอ ใช่แล้วล่ะ มันออกจะดูรกๆไปหน่อย แต่มันก็บ่งบอกได้เลยนะว่าดินแถวนี้ด้วยสองมือของเธอ อีกไม่นานที่นี่จะดูดีขึ้นแน่นอน และที่เรายืนอยู่ตอนนี้ก็คือบ้านหลังใหม่ของเธอ เจ้าของฟาร์มคนใหม่ของหมู่บ้านนี่เอง ยินดีต้อนรับ ฉันชื่อเลวิส เป็นนายกเทศมนตรีของเมืองเพลิแกนแห่งนี้ รู้ไหมว่าทุกคนต่างก็พูดถึงแต่เรื่องของเธอกัน ที่นี่ไม่ค่อยจะมีคนย้ายเข้ามาบ่อยๆนักหรอก มันเลยเป็นเรื่องที่น่าตื่นเต้นทีเดียวเลยละ เอาละตอนนี้เธอลองเข้าไปในกระท่อมเก่าของปู่เธอได้แล้ว มันเป็นบ้านที่ดีทีเดียวเลย ถึงมันจะดูบ้านนอกไปหน่อยก็เถอะ บ้านนอกก็น่าจะเป็นอีกวิธีที่จะใช้นิยามบ้านหลังนี้นะ ถึงอย่างนั้น ฉันคิดว่าคำว่าทรุดโทรมดูจะเหมาะสมกับบ้านหลังนี้มากกว่าซะอีก อย่าไปฟังโรบินเลย เธอก็แค่อยากให้คุณไม่พอใจ จนต้องรีบเสียเงินไปปรับปรุงบ้านกับหล่อน แค่นั้นแหละ ยังไงก็ตาม เธอคงจะต้องเหนื่อยกับอะไรอีกเยอะ เธอควรจะไปพักผ่อนได้แล้ว พรุ่งนี้เธอค่อยไปสำรวจในเมือง และก็แนะนำตัวซะหน่อย พวกชาวเมืองที่นี่เป็นกันเองมากเลยนะ โอ้เกือบลืมบอกนะ หากเธอต้องการขายอะไร ก็โยนลงกล่องนี้ได้เลย เดี๋ยวตอนเช้ามืดฉันจะมาซื้อพวกมันเอง เอาละโชคดีแล้วกันนะ
น่าสิฉันจะพูดเลยนะ โอเค สวัสดีครับทุกคนวันนี้อยู่ในเกม Stardew Valley นะครับ โดยที่เป้าหมายของเรานะครับในการ เล่นเกมนี้ก็คือพยายามทำให้ได้ 100% นะฮะ หรือว่าเล่นจนจบเกมนั่นเอง โดยที่ ฟาร์มที่เลือกในการเริ่มต้นนะครับ จะเป็นฟาร์ม เขาเรียกว่าฟาร์ม ทะเลสาบนั่นนะครับ ที่โอเค อันดับแรกเราได้ มันคืออะไรนะเมล็ดผักกาดนะครับทุกคน เราไปออกไปสำรวจข้างนอกกันเถอะนะครับ โอเค เฮ้ย มีจดหมายแฮะ อันนี้เป็นของทีมงาน mod นะครับ ก็คือ น่าจะไก่ดำนะครับ ถ้าผมจำไม่ผิดเป็น mod ภาษาไทย โอเค ที่ฟาร์มของเรานะครับ ฟาร์ม ทะเลสาบนะครับ จะเป็นฟาร์มที่ มีพื้นที่ใช้สอยค่อนข้างน้อยนะครับ แต่เราก็สามารถแลกกับการที่เราสามารถตกปลาในฟาร์มได้นั่นเองนะครับ แต่เป็นอีกฟาร์มหนึ่งที่ผมคิดว่าเป็น ฟาร์มที่สวยงามนะครับ เหมาะสำหรับคนเล่น Stardew นะครับ แบบสายจัดบ้านอะไรอย่างงี้นะฮะ แต่ สำหรับคนที่เริ่มเล่น Stardew นะครับ ผมแนะนำให้เป็นฟาร์มเริ่มต้นหรือว่า Standard Farm นะฮะ ในการ เริ่มต้นเล่นเกมนี้นั่นเองนะครับทุกคน โอเค อันดับแรกผมว่าเราควร ไปตัดไม้แล้วก็เคลียร์ฟาร์มในวันแรกนะครับ เพื่อที่เราจะเอาไม้มาทำกล่องแล้วก็ เพิ่มพื้นที่ในการเก็บของของเราเองนั่นเอง โอเค เดี๋ยวนะครับ กล่องมันต้องใช้กี่อันนะฮะ เราต้องไปที่สิ่งประดิษฐ์ ต้องใช้ไม้ทั้งหมด 50 อัน โอเค อันนี้จะเป็นการเคลียร์ฟาร์มไปด้วยนะครับทุกคน เดี๋ยวนะ ไม่ โอเค มาเริ่มกัน เป็นการเริ่มต้นวันแรกนะครับ ในการทำคลิปของผมเอง แล้วก็ เป็นการเริ่มต้นใหม่ใน Stardew Valley 1.6 นั่นเอง ก็ต้องตัดกี่ต้นนะ โอ้ย โอ้ย แล้วก็นะฮะ มาเริ่มตัดไม้ ตัดไม้ ตัดไม้ ฟึบ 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 ก็อีกนิดเดียวจะครบนะครับ เราไปเก็บไม้ต้นเล็กกันดีกว่า ไม้ท่อนเล็กๆ อาจจะเอาต้นไม้ใหญ่เราจะเก็บ เผื่อสำรองฮะ เผื่อได้ใช้ในอนาคต ปึ๊บ โอเค มาครับของกันเถอะทุกคน โอเค ปึ๊บ เราจะโยนไว้ starter pack ของคนเล่น Stardew ครับ วางไว้หน้าบ้าน แล้วเราก็เก็บของที่ไม่ได้ใช้เข้าไปนะฮะ โอเค อันดับแรกเราต้องมาดูก่อนนะครับ ว่ามี quest อะไรให้เราทำบ้าง โอเค quest นี้ให้ปลูกแล้วก็ มี quest แนะนำตัวนะครับ โอเค เรามาเริ่มการเคลียร์ฟาร์มในวันแรกของการเริ่มต้นก่อนนะครับผม โอเค ปึ๊บ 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 อ้าว เหี้ยทำไมตรงนี้ไม่โดน ว้า โอเค เรามาเริ่มในการปลูกผักโดยการใช้โฮ ครับ ตอนนี้มีทั้งหมด 15 ทั้งหมดไป 1 4 แล้วก็ โอ้ย เลย นะครับ เรา ผมก็เป็นเลยนะครับ เดี๋ยวมันไม่สวย นี่เลย 1 3 1 2 3 4 ปึ๊บ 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 โอเค แล้วเราก็โยนเมล็ดลงไปเลยนะครับ อ๋อ ซูบ โอเค จากนั้นก็ นำบัวรดน้ำมารดน้ำกันทุกคน ปึ๊บ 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 ไป นี่ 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 โอเคนะครับ โดยที่การเริ่มต้นของเราก็ เริ่มด้วยการปลูกต้นไม้ ผมอยากเคลียร์ ผมขออนุญาตเคลียร์ฟาร์มตรงนี้ก่อน มันดูรกสายตายังไงไม่รู้ ปึ๊บ นี่ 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 ไม่โดน นี่ แล้วก็เอาขวาน ปึ๊บ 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 ขุด ตึม โอเค แล้วก็ energy ของเราก็เหลือไม่มากแล้วนะฮะ สำหรับวันนี้ เก็บของ อยากรู้เหลือเกินว่าเราสามารถคราฟอาหารเอามากินได้หรือเปล่านะครับ โอเค ไม่มีอะไรเลย ให้เราไปทำ quest นะฮะ ในการเริ่มต้นก็คือ ไปพูดคุยกับชาวเมืองใน เฮอริเคนทาวน์กันเถอะนะครับทุกคน ปึ๊บ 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 เรามาดูกันนะครับว่าคนแรกที่เราจะเจอคืออะไร คนแรกคือ
ยินดีที่ได้รู้จักครับ ผมชื่อฮาวี เป็นแพทย์ประจำท้องถิ่น
รู้จักกับคุณหมอ
ผมตรวจสุขภาพ และรักษาประชาชนทุกคนในเมือง
โอเคนะฮะ เราเจอกับคุณหมอคนแรกนะฮะ โดยที่เราต้องทักทายทั้งหมด 28 คนนะครับ โดยที่ ในเกมนี้ผมก็ลงหมดนะครับ เราจะเห็นว่ามีทุกคนอยู่ในแผนที่ด้วยนะครับ โดยที่ทุกคนที่อยู่ใกล้เราตอนนี้ก็คือ อยู่ที่ ร้านของ ปีแอนนั่นเอง เราไปทักทายใครก่อนดี เจอนี่เราเจอรีอา
สวัสดี ยินดีที่ได้รู้จัก เธอย้ายเข้ามาได้จังหวะพอดีเลย ฤดูใบไม้ผลิมันสวยดีนะ
นี่อันนี้รีอาแล้วก็แคโรไลน์
สวัสดี
แคโรไลน์
สามีของฉันเปิดร้านค้าที่นี่นะ แล้วเธอเคยเจออบิเกล
แคโรไลน์นะครับ แล้วก็จะมี
อ๋อ
มิเกล
จริงด้วย ฉันได้ยินมาว่า แต่มันน่าเสียดายจริงๆนะ
นี่แล้วก็เจ้าของร้านนะครับ เราไปทักทายเจ้าของร้านกันเถอะ
เฮ้ คุณคือถ้าคุณกำลังมองหาเมล็ดพันธุ์แล้วก็มาที่ร้านของผม การเกษตรเล็กๆนี่คงจะเป็นสิ่งใหม่ในเศรษฐกิจที่นี่นะ
โอเคแล้ว นี่ผมว่าเราควรซื้อเมล็ดพันธุ์ไว้ เรามีตังค์อยู่ทั้งหมด 1,000 บาท ในการ เริ่มต้นที่ว่าสิ่งที่ควรปลูกจะเป็น โปเตโต้แล้วก็เหมามาสัก10 อันก็พอแล้วตังค์ไม่พอแล้วก็ ที่เหลือนะครับปลูกไว้เพื่อไปทำ bundle นะฮะแล้วก็เผื่อได้ทำ quest โอ้ตังค์ไม่เหลือแล้ว โอเคเราไปทักทายคนอื่นกันต่อดีกว่าที่อยู่แถวนี้ โอ้ย คุณยายคุณยายชื่ออะไรนะ
โอ้ โห เธอจะเรียกฉันว่ายายก็ได้
โอเคเราเจอคุณยายเอเวอรีนนะครับเราเข้าบ้านได้ไหมได้ โอ้ตรงนี้น่าจะ
ฮึ
ชื่ออะไรวะ
นะ
จอร์จ
ฉันชื่อจอร์จ
โอเคตอนนี้เป็นคุณตาจอร์จนะฮะผมแล้วก็เข้าได้ไหมไม่ได้ไม่นะ เรายังสนิทไม่พอนะครับที่ต้องมีทั้งหมด เพราะค่าความสนิทอยู่ที่ประมาณ2หัวใจนะครับถ้าผมจำไม่ผิดนะในการ ที่จะเข้าห้อง ผู้คนใน เมืองนี้นะฮะ โอเคเรามาทักทายครับ
สวัสดีครับ ผมชื่อกัส เป็นทั้งเชฟและก็เจ้าของสตาร์ดรอปซาลูน
โอเค กัสเปิดร้านกี่โมงตอนนี้บ่ายโมงแล้วนะฮะมาดูกันเราจะทักทายใครได้ทันบ้างนะฮะก่อนที่เขาจะ กลับเข้าบ้านตรงนี้มีใครเหลืออีกมี เอมิลี่อยู่ตรงนี้นะครับเอมิลี่กับลีอา เอ้ยไม่ใช่ลีอาสิใครนะคุณแม่
โอ้ เธอไม่เหมือนกับที่ฉันคิดไว้เลยอะ
โจดี้
เมืองนี้เป็นเมืองเล็กๆที่เงียบ
โอเค ฟึบ แล้วก็เอ๊ะเราค้นถังขยะนะครับเผื่อได้ของอะไรมา ฟึบฟึบฟึบนี่ไง
โอ้ ฉันสามารถอ่านได้จากสีหน้าของเธอ เธอจะรู้สึกรักเมืองพิลิแกน ถ้าเธออยากหาอะไรทำในช่วงเย็น ลองแวะมาที่ซาลูนสิ
ก็เอมิลี่นะฮะแล้วก็ นี่วินเซนต์ใช่หรือเปล่า
ฮะคนแปลกหน้า คุณแม่บอกผมว่าห้ามคุยกับคนแปลกหน้า แต่กับคุณน่าจะไม่เป็นไร
โอเคพ่อหนุ่มวินเซนต์ของเราแล้วก็ตอนนี้มี3คนนะครับเกือบครึ่งทางแล้วนะฮะ เหลือใครอีกบ้างนะ ตรงนี้ ชาวบ้านฝั่งนี้เอ๊ะเฮลี่อยู่แถวนี้หรือเปล่านะฮะเมื่อกี้ใน minimap ผมเห็นว่าเฮลี่อยู่แถวนี้นี่ นี่ไงเฮลี่เอ้ยของป่าเก็บของป่าอึ๊บ เฮลี่
อะ เธอคือเด็กสาวชาวไร่ หรืออะไรก็แล้วแต่
ไม่นะเฮลี่ไม่คุยกับเราแล้วทุกคน ไม่ยุ่งกันดีกว่านะฮะเฮลี่เป็นคน เดี๋ยวไปกวนเธอเดี๋ยวเธออารมณ์ไม่ดีนะครับผม เอ๊ะ เอ๊ะมานีใช่มานีไหม มานี
เทศมนตรีเลวิสบอกกับฉันว่าเธอเพิ่งมาถึง ฉันชื่อมานีนะ
โอ้
ฉันค้าขายเกี่ยวกับปศุสัตว์ แล้วก็ของใช้สำหรับสัตว์ อยู่ที่ฟาร์มสัตว์เลี้ยงของฉันเอง ว่างๆ
นี่คือมานีนะครับมานีเราสามารถซื้ออะไรกับมานีได้บ้าง ไม่ได้นะฮะเราต้องมี เขาเรียกว่าอะไรนะฟาร์มก่อนนะครับไม่สิเขาต้องเรียกว่าเล้าหรือเปล่า น่าจะต้องเป็นเล้าแหละครับทุกคนระบาย เฮ้ยหนูชื่ออะไรเอ่ย แจ๊ส สวัสดีค่ะสวัสดีจ้า เด็กตัวเล็กน่ารักนะทุกคน โอเคเราเดินขึ้นไปกับทางนี้ก็เป็นทางเชื่อมต่อกับฟาร์มนะครับ ก็ ต้องเคลียร์ฟาร์มกันหน่อยแล้วทุกคน ผมว่าเราต้องกลับเอาพวก พืชพันธุ์ตรงนี้ไปหาไป ผมว่าเราต้องเอามันกลับไปปลูกก่อนฮะเพราะว่าตอนนี้ก็เป็นเวลาบ่าย 3แล้ว แล้วเราก็จะกลับไปทักทายคนในเมืองต่อนั่นเองนะครับทุกคน เวลาช่วงเย็นๆนะครับเราสามารถเจอทุกคนได้ที่ ภายในซาลูนนะฮะ เฮ้ย หนึ่ง สอง สามสี่ห้า ชึบชึบชึบ ชึบ แล้วก็ชึบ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  โอเค อันนี้ผมปลูกไว้ริมๆดีกว่าเพราะว่ามีเสากั้นทำให้เราเดินผ่านไม่ได้ แล้วก็ปลูกเป็น ผักกาดปุ๊บ ปุ๊บรดน้ำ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  รดน้ำรดน้ำปุ๊บ โอ้ energy เราจะหมดแล้วนะครับทุกคน ไว้นะ เหลือ16อีกแค่2อันได้ไหม ได้ไหมโอ้ยังพอเหลือ energy ครับถ้า energy หมดนี่วันต่อไปเหมือนว่าถ้าเรานอนแล้ววันต่อไปที่เราตื่นขึ้นมานะฮะ energy เราจะไม่เต็มหลอดนั่นเองช่วงแรก energy เป็นอะไรที่เราต้องบริหารนะฮะในการเล่นเกมนี้โอเคเราไปดูกันดีกว่าว่าเราจะเจอใครบ้างภายในแมป คนที่เรายังไม่ไปทักทาย เอ้ยอยู่ตรงไหนนะ มีใครอยู่แถวนี้หรือเปล่า ผมว่าเราต้องไปฝั่งทางโจจ้ามาร์ทนะฮะ แล้วก็อาจจะต้องขึ้นไปทางบ้านโรบินนะครับเผื่อเราจะได้ เจอกับคนอื่นเอ๊ะผมเจอใครอยู่ล่างจอ ใครว่าแซมปะ
ผมไม่รู้จักคุณ มาคุยกับผมทำไม
ไม่นะเชนไม่อยากคุยด้วยเหรอ
เฮ้ เธอคือคนที่มาใหม่ใช่ปะ ฉันว่าไว้เจอกันใหม่
โอเคตอนนี้เราทักทายมาทั้งหมด18คนแล้วครับเหลืออีก10คน นะฮะเราเดี๋ยวเราขึ้นไปทางบ้านโรบินนะฮะคนเผื่อมี อะไรให้เผื่อมีคนให้เราทักทายอยู่ข้างบนนะครับอาจจะเป็นครอบครัวของโรบินนั่นเอง ฟึบฟึบฟึบ อันนี้จะเป็นการเล่นแบบเรื่อยๆเฉยๆนะครับผมค่อยๆค่อยๆเล่นไปนะฮะจนกว่าจะครบ100%แล้ว เฮ้ยอะไรอะ ปะอันนี้พี่ดำ
สวัสดีครับ ผมเดมิทริส ผมเป็นนักวิทยาศาสตร์ท้องถิ่น ผมกำลังศึกษาพืชและสัตว์ในท้องถิ่นจากห้องปฏิบัติการภายในบ้านของผม คุณได้เจอมารุลูกสาวของผมหรือยัง เธออยากพบคุณนะ
โอเคแปลว่าบ้านนี้มีลูกสาวชื่อมารุ มารุมารุอยู่ในบ้านหรือเปล่า ในบ้านไหมอยู่ในบ้านไหมไม่ ไม่นะเอ๊ะ พ่อหนุ่มคนนี้มันเซบาสเตียน
โอ้ คุณเพิ่งจะย้ายเข้ามาใช่ไหม แต่ว่า
เรียน
มีที่ให้เลือกตั้งเยอะแยะ ทำไมเลือกที่จะมาเมือง
คนที่มาเมืองนี้นั่นก็เพราะว่าเรา มาตามเขาเรียกอะไรคำสั่งเสียของปู่นั่นเองทุกคนอันนี้เราทักทายไปทั้งหมด20คนแล้ว เอ๊ะเอ๊ะมีของฝาก ของฝากตรงนี้เก็บไว้ทำ bundle นะครับทุกคนเพื่อแลกกับของรางวัลในช่วงต้นเกมเองการเก็บของเข้า bundle เป็นสิ่งที่สำคัญมากนะครับถ้ายิ่งจะดำเนินในเรื่องของเกมต่อแล้วก็ เฮ้ยมีใครอยู่ในเต็นท์หรือเปล่า เฮ้ย
คนแปลกหน้าเหรอ
โอเค
สวัสดี ไม่ต้องสนใจฉันหรอก
นัท
ฉันแค่อาศัยอยู่ที่นี่ คนเดียวนะ
ลีนัทเป็นคนยากเรียกว่าคนยากไร้หรือเปล่านะนั่นสิโอเคต่อนะครับก็คือการทำเก็บของทำ bundle แล้วเราจะได้รางวัลมานะครับแล้วก็เวลาที่เราปลดรางวัลแต่ละอย่างนะครับจะช่วยให้เราเล่นเกมง่ายขึ้นแล้วก็จะเป็นการเปิด พื้นที่ใหม่ๆของ เกมด้วยนะครับผมแล้วก็เป็นการดำเนินเนื้อเรื่องต่อด้วยนั่นเอง เกมนี้ก็มีเนื้อเรื่องเหมือนกันนะเอ้ย
อ๋อ
ใครอะ
ใช่คนที่ย้ายเข้ามาอยู่ใหม่หรือเปล่า ฉันชื่อมารุ ฉันตั้งหน้าตั้งตารอที่จะพบเธอเลย
อ๋อ
รู้หรือเปล่าว่าในเมืองเล็กๆแบบเนี้ย คนหน้าใหม่ๆจะช่วยเป็นกำลังสำคัญในการเปลี่ยนแปลงทิศทางของชุมชนได้นะ ชักจะตื่นเต้นแล้วสิ
มารุนะครับเป็นลูกสาวของ ดิเมเทรียสนะฮะที่เราไปทักทายเมื่อกี้ซึ่ง อืม ผมอันนี้ผมไม่แน่ใจเหมือนกันแฮะว่า มารุทำงานอยู่ที่ไหนเพราะว่าตอนเช้าเมื่อกี้เราไม่เห็นเธอเลยตอนที่เราเข้าบ้านไป โอเคทุกคนเรามาที่ ตอนนี้เราทักทายไปแล้ว22คนจาก28มาที่ซาลูนนะครับตอนเย็นจะเป็นศูนย์รวมที่ทำให้ทุกคนมาอยู่ที่ซาลูนนะฮะ อันนี้ช่างตีเหล็ก
เออ สวัสดี ฉันคริน เป็นช่างตีเหล็กประจำเมือง ถ้าเธออยากจะอัปเกรดเครื่องมือแล้วก็ไว้ใจฉัน
หนุ่มครินช์คนนี้คือ เอ้ยเอ้ยเฮ้ย ว้าว
ไงเด็กน้อย ฉันชื่อแพม ไม่มีอะไรดีไปกว่าการจิบเหล้าเพื่อให้ความสุขแก่กระดูกแก่ๆนี้อีกแล้ว
คุณแพมคุณยายแพมนะฮะในนี้มีใครอีกไหมเอ่ย ไม่น่าวันแรกไม่มีใครมาที่ผับเลยเหรอ ไม่ใช่ผับสิมันคือซาลูนเป็นเหมือนร้านอาหาร หรือว่าจะเรียกว่าร้านเหล้าดีนะ อาหารและสุรานี่เอง เอาล่ะเอาล่ะอันนี้ก็เป็นเวลา3 ทุ่มผมว่าถึงเวลาที่เราต้องนอนและก็ผ่านวันแรกไปแล้วเราจะได้ฟื้นฟู energy ด้วยนะฮะแล้วเพื่อ ที่จะมาทำงานต่อ <laughs> โอเคจุดไฟกันหน่อยจุดไฟกันหน่อย เอ๊ะอันนี้อะไร ไม่สิกดผิดอัน นี่ อะไรอะ เครื่องทำเบ็ด เครื่องทำเหยื่อเหรอ นั่นสิเรามาดูพยากรณ์อากาศวันพรุ่งนี้กันทุกคน พรุ่งนี้จะมี แดดออกท้องฟ้าแจ่มใสเฮ้ยเอาไว้ นี่แล้วกันโอเค มาผ่านคืนแรกกันไปทุกคน เอาล่ะเช้าที่สดใสในวันที่2เรามาเริ่มด้วยการอ่านจดหมายกันดีกว่าทุกคน อันนี้วิลลี่นะครับส่งจดหมายให้เราไปเอา เบ็ดตกปลาปุ๊บ เก็บของเก็บของ ปุ๊บแล้วก็เราเริ่มต้นเช้าที่แสนสดใสด้วยการ รดน้ำ ผักทั้งฟาร์มกันเถอะทุกคนอึ๊บ อึ๊บอึ๊บ เฮ้ยเฮ้ยไม่นะ อึ๊บอึ๊บ อึ๊บ อึ๊บ เอาล่ะโอเคเรารดน้ำแปลงเสร็จแปลงผักของเราเสร็จแล้วนะฮะต่อไปเราไปดูกันเถอะว่า วันแรกนะฮะเราทักทายคนในโซนฝั่งนี้แล้วก็ ข้างบนเสร็จแล้วนะฮะแล้วก็วันนี้วิลลี่ เรียกเราลงไปข้างล่างนะครับเพื่อไปเอาเบ็ดตกปลางั้นเราไปเอาเบ็ดตกปลากันดีกว่าทุกคนในช่วงแรกนะฮะการตกปลานะฮะมันเป็นทางแรกเป็นหนึ่งในวิธีที่ เขาเรียกว่าอะไรนะแบบ เป็นการหาเงินที่เร็วที่สุดใน Stardew Valley ช่วงแรกนะฮะแบบช่วงที่เรายังไม่มีตังค์เราก็ ตกปลาหาตังค์นะทุกคน แบบตังค์มันจะได้เร็วด้วย เอาล่ะไปกันไปกัน ปุ๊บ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  ปุ๊บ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  โอ้ยเนี่ยคนไทยพูดไปเรื่อยเนี่ยพูดไม่รู้เรื่องด้วยน้อย ปึ๊บ โอเคเข้า cutscene สวัสดีวิลลี่ วิลลี่ สักอย่าง
อาฮ้อยว่าไงสาวน้อย ได้ยินมาว่ามีคนย้ายเข้าเมืองมาใหม่งั้นเหรอ ดีเลย ในที่สุดก็ได้
โอเคผมข้าม cutscene
อ่า ฉันพยายามที่จะออกเรือไปนอกทะเลเป็นเดือนๆแล้วละ มันเป็นอะไรที่คุ้มสุดๆ ฉันขายปลาดีๆได้เยอะเลย จนมีเงินพอที่จะซื้อเบ็ดคันใหม่ได้เลยนะ อยากจะให้เบ็ดเก่าที่ฉันเคยใช้กับเธอนะ มันสำคัญกับฉันมากเลยนะ เพราะมันสามารถตกปลาได้เข้าขั้นเทพเลยละ แล้วก็เฮ้ มาซื้อของที่ร้านฉันบ้างล่ะ
โอเคแล้วหลังจากนี้คาซีนเราก็จะได้ เบ็ดเก่าๆมาของเหลือใช้นั่นเองทุกคน
ในหมู่บ้านนี้นะ
เฮ้ยวิลลี่เป็นอะไรหรือเปล่านะ
มีแหล่งน้ำดีๆเพียบ และมีปลาอยู่ทุกชนิดเลย อ๋อใช่ ร้านของฉันกลับมาเปิดแล้วนะ มาซื้อของได้เลยถ้าต้องการ ฉันรับซื้อทุกอย่างที่ตกมาได้เลยนะ ถ้าของมันดีก็ขายได้ <laughs> นี่คือสิ่งที่พ่อของฉันพูดประจำเลยละ
วีเฟดหายไป ฟึบ โอเคแล้วตอนนี้เราได้รู้จักวิลลี่หรือยังนะ ฟึบฟึบฟึบ โอเคได้รู้จักวิลลี่แล้วต่อไปเราจะเหลืออยู่อีก หนึ่งสอง เหลืออีก4คนนะฮะ อีกคนหนึ่ง พี่แกชื่อว่าอะไรวะ พี่แกเป็นนักเขียนนิยายซึ่งเอ้ยของ เราเดินเก็บของเลยทุกคนมันสามารถเอาไปขายได้ และในการที่เราจะครบ100%นะฮะเราต้องตกปลาแล้วก็ เก็บของป่าให้ครบทุกอันเลยมันถูกล็อกไม่นะพี่แกได้อยู่ในนี้ฮะคือถ้าสนิทไม่พอเราไม่สามารถเข้าบ้านของแกได้ เอาละเอาละต่อไปเราจะทักทายใครกันดี ผมว่าเราต้องไปที่ห้องสมุดกันดีกว่าครับทุกคน ที่ห้องสมุดจะมีเพนนี่อยู่นั่นเอง เพนนี่ก็น่าอยู่ห้องสมุดฮะเป็นครูของเมืองพิลิแกนแห่งนี้นั่นเอง ห้องสมุดตรงไหนวะตรงนี้ปะ เปิดหรือยังเปิดแล้ว เฮ้ย โอเคเอาล่ะผมคิดว่าเพนนี่มามีใครอยู่ในนี้แล้วล่ะ แล้วเพนนี่อยู่ไหนกันนะเพนนี่อยู่ไหนเราเปิด map ดูเพนนี่เพนนี่อยู่ไหนเอ่ย อ๋อเพนนี่มันจะอยู่ในบ้านของ แซมนะครับเพนนี่เป็นลูกสาวของแซมนั่นเอง เราสามารถเข้าห้องเพนนี่ได้ผมวะ เรานี่ไงเพนนี่นี่เดินมาพอดีเลย
โอ้ สวัสดี ฉันเพนนี
โอเคเราตอนนี้เราทักทายไปกันทั้งหมด 26 คนแล้วนะครับเดี๋ยวผมจะทักทายผู้คนในหมู่บ้านผู้คนไม่ใช่ในหมู่บ้านสิในเมืองฟิลิแกนแห่งนี้ให้ครบก่อนนะแล้วเราจะไปเริ่มตกปลากันทุกคนเพื่อ หาเงินมาใช้ในการซื้อเมล็ดพันธุ์แล้วก็ ตกปลาได้เป็นอาหารด้วยนะครับทุกคน ปุ๊บ แซมอยู่ไหม ไม่น่าแซมนอนอยู่ทุกคนเราไปทักทายคนอื่นดีกว่าเราน่าจะเหลือ คนที่เรายังไม่ไปทักทายคือ เหลือแค่พ่อมดนะฮะ พ่อมดแล้วก็แซมแล้วก็อีกคนนึงน่าจะอีเลียสไหมนะถ้าผมจำไม่ผิด ผมคิดว่าน่าจะเป็นอีเลียส พ่อมดพ่อมดพ่อมดจะอยู่ในหอคอยซึ่ง อ๋อ ทางไหนทางไหนทางไหนทาง พ่อมดพ่อมด ระหว่างนี้เราเก็บไฟเบอร์ไว้ด้วยก่อนทุกคน เผื่อมีโอกาสจะได้ใช้นะครับ ปึ๊บ ปึ๊บปึ๊บ นี่นะฮะทุกคนนี่คือหอคอยของ พ่อมดนั่นเอง พ่อมดอยู่หรือเปล่า ไม่นะเราไม่สามารถคุยกับพ่อมดได้ เอ๊ะ หรือพ่อมดยังไม่สามารถเข้าไปหาได้ตอนนี้นะ ผมก็จำไม่ได้แล้วนะครับคนไม่ได้เล่นเกมนี้นาน โอเคผมว่าเราควรกลับไป ตกปลาที่ฟาร์มนะครับฟาร์มของเราสามารถตกปลาได้เพราะว่า ตกปลาที่ฟาร์มเผื่อ ปลามันสามารถเอาไปค้าอาหารได้หรือเปล่านะเพราะว่าเราจะไม่ต้องมีแคมป์ไฟก่อนทุกคน นั่นผมก็ไม่แน่ใจเหมือนกัน เอาละเราไปตกที่บ้านของเรากันดีกว่า ตอนนี้ฮะเหมือนว่าแซมน่าจะออกมาช่วง ตอนบ่ายๆเลยนะทุกคนกว่าจะได้ไปทักทายแซม เราเอาของไปเก็บด้วยดีกว่า จะได้แบบปลาจะได้อยู่เต็มตัวปุ๊บ เฮ้ยโอเค ทุกคนเรามาเริ่มตกปลากันดีกว่าผมไปตก ตรงนี้แล้วกัน ปุ๊บ ปุ๊บ ไม่นะขยะ โอเคทุกคนตอนนี้เป็นเวลาเกือบบ่ายสองแล้วเรามาดูกันดีกว่าทุกคนว่าแซม ออกจากบ้านหรือยังกับนี่เป็นเอเรียสจริงด้วยแล้วเราไปที่บ้านแซมกันเถอะทุกคน เราจะได้ไปทักทายแล้วก็จะได้ เสร็จภารกิจนั่นเอง อู้หู เอาละเอาละแซมอยู่ไหนนะแซมอยู่ไหนกัน ทุกคนคิดว่าแซมจะออกมาจากบ้านหรือยังครับทุกคน เฮ้ยนั่นไงแซม เราเข้าไปทักทายกัน
เฮ้ย ผมชื่อแซมนะ ยินดีที่ได้รู้จัก
คุยต่ออย่างนี้ได้ไหม ดีจ้าดีจ้าแซม โอเคเราลองไปดูอีเลียสกันทุกคนว่าอีเลียส ออกมาจากบ้านหรือยังนะฮะนักแต่งนิยายของเรา อีเลียสอีเลียสอีเลียส เมื่อกี้ผมเจอฟองนะครับมันจะทำให้ตกปลาเร็วขึ้นอีเลียสอยู่ในบ้านนะไม่สิเราต้องมาเช็คอีกตรงนี้ครับทุกคนอีเลียสจะชอบออกมายืนอยู่แถวนี้ ไม่มี ดีเจ้าวิลลี่ขอขายปลาหน่อยไหนๆก็โผล่มาแล้วอันนี้อ๋อ เป็น smoker นี่เองคนที่ลมควันปลาเอาขาย ชึบชึบ62 50 บาท ชึบ ไอ้ขยะเราสามารถเอาไปขายได้หรือเปล่านะ โอเคทุกคนเรามาตกปลา แล้วเราว่าเราไปตกปลา ตัดสินใจดีกว่าทุกคน ว่าไปตกปลาอยู่บ้านดีกว่า เฮ้ย นี่ไง พ่อหนุ่มอีเลียส
อ๋อเจ้าของไร่คนใหม่ที่เราต่างพากันตั้งหน้าตั้งตา ผม เอเลียส ผม
โอเค เราเสร็จ quest แล้วทุกคน แล้วก็ quest ต่อไปคือมอบของขวัญให้ใครสักคน เดี๋ยวค่อยทำแล้วกัน แต่ว่าเราตกปลาหาเงินทุนก่อนดีกว่าทุกคน เพราะถ้ามีเงินเราก็จะ สามารถซื้อของซื้อเมล็ด เมล็ดเยอะเราก็จะรวยเร็วขึ้นทุกคน ตกปลากันดีกว่า ว่าตอนนี้ energy ยังเหลืออยู่ครึ่งหนึ่ง ใช่ เหลืออยู่ครึ่งหนึ่งเลยแหละ ผมว่าเรา ในบ้านเราเหมือนจะมีที่เป็น fish smoker นะทุกคนแต่ว่าเราตกปลาสักตัว แล้วก็เอาไปอบ เพื่อที่เราจะได้มีพลังงานในการตกปลาต่อนั่นเอง แต่ต้องเสียรายได้แฮะ ไม่เป็นไรหรอก เอ้ย อันนี้สัตว์ใหม่เหรอ เป็น River Jelly Jelly นี่อะไรอะ แมงกะพรุนเหรอ โอ้ 75 พลังงานเลย โอ้ ว่ายนี่ต้องไม่เอาไปอบ เราสามารถกินนี่ได้เลยทุกคน อะไร เหมือนเลเวลเราจะอัพนะทุกคน เหมือนอยู่ ตรงนี้ นี่ไง เลเวลเราอัพจริงด้วย เรามาตกปลากันเรื่อยๆดีกว่าทุกคน เพื่อที่หาเงินทุน ไม่นะ ได้ เอช มันน่าจะเป็นว่าสาหร่ายหรือเปล่านะ สาหร่ายสีเขียว ได้ปลาบีมาแล้ว ปลาอื่นไหม เราได้เป็นไอรอนออร์แล้วก็เหยื่อทุกคน เบ็ดนี่ใส่เหยื่อได้ไหมอ่ะ เราใส่เหยื่อให้ได้ไหม ไม่ได้ ต้องอัปเกรดเบ็ดหน่อยทุกคน เราค่อย เพราะว่าเราตกปลากันต่อดีกว่าคนจนกว่าพลังงานจะหมดเลย แล้วก็เราอยู่ใกล้บ้านด้วย ไม่ต้องกลัวที่ว่า จะเดินทางกลับบ้านแล้วมานอนไม่ทัน คือเวลาจำกัดจะอยู่ที่ตีสองทุกคน คือตรงนี้เราก็จะสลบไปเลย เฮ้ย เราพลาดแฮะ เฮ้ย แต่ของในตัวเราเต็มแล้วคนเราเอาไปขายกันเถอะ แล้วก็ผมว่าวันนี้เราควร ไปนอนกันได้แล้ว ขายปลา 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 เพราะว่านี่เก็บไว้กินอยู่ทุกคนมันให้พลังงานเยอะมากเลย ปุ๊บ เก็บของ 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 ปุ๊บ เอาละ นอนกันทุกคน ปึ๊บ โอ้ตกปลาทั้งวันเราได้มาทั้งหมด 293 บาท ปลาตัวไหนแพงที่สุด ปลาบีมนะฮะทุกคน 90 บาท โอ้ เฮ้ย ตรงนี้ด้วยเหรอ โอเค แล้วก็จบไปในวันที่2 วันนี้เหมือนจะผมได้ยินเสียงฝนวันนี้ฝนตกแน่เลยใช่แล้ววันนี้ฝนตก เราไม่ต้องรดน้ำต้นไม้เองนะทุกคนแล้วก็ ในวันที่ฝนตกเราทำอะไรดีผมว่าเราควรไป โอ้ ผมว่าเรา วันแบบนี้เราว่าเราไปตกปลากันดีกว่าทุกคน เพื่อหาเงินทุนต่อ แต่วิดีโอทั้งวิดีโอนี้จะมีแต่การตกปลาเลยแฮะ แต่นะเพื่อ ทำให้เกมเราสบายขึ้นในอนาคตตอนนี้เราไปตังค์700กว่า เราว่าเราควรไปแต่วันนี้วันพุธปีแอร์ปิดแฮะ แต่คลิปนี้จะมีแต่การตกปลาสิผมว่าผมควรตกปลานอกรอบดีกว่าทุกคนโอเคผมคิดว่าวันนี้เราควร พอกันแค่นี้นะฮะ โอเคสวัสดีสำหรับวันนี้นะครับอาจจะเป็นคลิปแรกไม่ค่อยน่าประทับใจทุกคนแต่ก็ขอฝาก ติดตามไว้ด้วยนะครับกับช่องเล็กๆของเราสวัสดีครับ ให้อีโมจิ นี่เลย